หวยออกหนึ่งเก้าหก งวดนี้มีเฮครับท่าน เน้นสามหกหกเก้าออกหนึ่งเก้าหก เย้ นำเสนอเพื่อ เป็นหลักการแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของตัวท่านเอง สวัสดีครับ สวัสดีหลังหวยออก วันนี้วันที่สองมิถุนาแล้ว สองมิถุนายนแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้าง งวดนี้เลขเด่นเลขเน้นเข้านะครับ เลขบนเลขที่ออก หนึ่งเก้าหก เน้นสามหกเก้าหก เน้นที่มีเลขหก สองชุดเด่น และมี เก้าศูนย์สามแปด เก้าหกหกเก้า มีใครเห็นบ้าง มีใครจัดตามบ้าง เรามาทบทวนสูตรกันอีกครั้งครับ ก่อนที่จะเข้าสูตรงวดใหม่ เรามาทบทวนกันงวดนี้ เข้าทุกสูตรมาทุกสูตรครับท่าน หนึ่งเก้าหกเลขสวย ก่อนหน้านี้โปรไฟล์ก็ใช้หกเก้า เรามาดูทบทวนกัน เลขบนนี่ครับ ชนมาทุกงวดนะครับ ชนสามกับเก้ามาเก้ามีเก้าหกที่เน้นไป ออกหนึ่งเก้าหก ย้ำนะครับ เลขชนนี่มาทุกงวด บางท่านอาจจะไม่ชอบเนี่ย อันนี้มาดีบนหนึ่งสอง ชนกันที่แปดหกเจ็ดเก้า มากันครบเลยฮะ หกก็มีเก้าก็มี ออกหนึ่งเก้าหก ยังมาดีเช่นเดิมนะฮะ สูตรหนึ่งสูตรสอง อันนี้ต้องขออภัยด้วยฮะ อาจจะดูไม่ชัดแต่ก็ ไปดูในคลิปก่อนได้ฮะ ที่เน้นไว้มีเก้าหก มีสามหก มีสามแปด แต่เน้นจริงๆคือเน้นไปที่เลขหกว่าหกมีทุกสูตร เนี่ยทั้งเลขเด่นและ เลขชุด เคยบอกแล้วนะฮะบางท่านอาจจะไม่ชอบเลขสามกับเลขเก้าเนี่ยถ้าสามมาจะมาสามหกสามแปดถ้าเก้ามาก็จะมีเก้าศูนย์เก้าหก ออกเก้าหกเต็มเต็ม หนึ่งเก้าหก เนี่ยขอบพระคุณเขยเหนือบนนะฮะหก จัดไปฮะหกเก้า เก้าหก ออกหนึ่งเก้าหก ชัดๆฮะ ไปย้อนดูคลิปกันได้ท่านใดที่ไม่เคย ได้ดูกัน งวดนี้เข้าทุกสูตรเนี่ยอันนี้คือบททดสอบ มาทุกสูตรมาดีบนหนึ่งสอง มาดีบนสามสี่ ถ้าเก้ามาก็มีเก้าหกฮะ ออกหนึ่งเก้าหก เป็นการทวนนะ นี่ดูกันอีกรอบหนึ่งฮะ วัดใจเน้นชนบนสามกับเก้ามาตัวมาทุกงวดมาเก้า เท่ากับเก้า ออกหนึ่งเก้าหก เต็มเต็มครับวันนี้ออกชุดเด่นด้วย นี่ฮะรางวัลที่หนึ่ง สามหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหก เลขล่างออกศูนย์สอง เลขล่างนี่ออกคิเรมากนี่ฮะที่เคยลงไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ เด่นสามชุดแต่เน้นไปที่เลขหกฮะ หนึ่งเก้าหก งวดนี้เลขเด่นเลขเน้นมา เดี๋ยวจะมีการเนี่ยอันนี้อภิโชคฮะออนไลน์ ห้าหกมาหกนะฮะมาบนงวดนี้ ออกหนึ่งเก้าหก ตามสัญญาไว้นะครับเดี๋ยวจะมี อัดคลิป วี โอ หรือจะมีไลฟ์สดตามมานะครับเพราะว่าหวยเข้าเลขเด่นเลขเน้น เน้นสามหกเก้าหก มาเก้าหกออกหนึ่งเก้าหก เย้ สู้ๆงวดหน้าลุ้นกันต่อไปนะครับ ท่านใดที่ไม่มีโชคมีลาภก็งวดหน้าค่อย ติดตามกันใหม่ หวยก็มีอย่างเงี้ยครับมีเข้ามีหลุดมาจริงหลุดจริงเทพชัยนักคำนวณชนชอบใช้จัดไปลุ้นเฮ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ที่ติดตามไว้คลิปหน้าเรามาดูกัน ว่าจะมีเลขไหนขอบพระคุณนะครับ